赴泰旅游签证正常流程。
大家好สวัสดีค่ะ วันนี้สถานกงสุลใหญ่ณเมืองชิงต่าวมีเรื่องเกี่ยวกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยมาเล่าสู่กันฟังค่ะเอ่อคนซันตงที่อยู่ในประเทศจีนจะขอวีซ่าท่องเที่ยวไทยได้ที่ไหนคะ
สามารถยื่นขอออนไลน์ได้ค่ะ โดยไปที่เว็บไซต์ ไทยอีวีซ่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เลือกสถานทูตหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ให้ตรงกับสถานที่ออกพาสปอร์ตของตัวเองค่ะ โดยอย่างถ้าพาสปอร์ตออกที่ซันตงก็เลือกเป็นสถานกงสุลใหญ่ณเมืองชิงเต่าได้เลยค่ะ โดยในข้อมูลเอ่อพวกนี้นะคะก็จะปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ ไทยอีวีซ่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ได้ทราบข่าวดีมาว่าตอนนี้เอ่อทางกระทรวงการต่างประเทศไทยลดเอ่อจำนวนเอกสารที่จะขอวีซ่าแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เอกสารที่ใช้นะคะ ข้อหนึ่ง หน้า Bio Data Page ของหนังสือเดินทางค่ะ ข้อสอง รูปถ่ายหน้าตรงแบบติดบัตร อายุไม่เกินหกเดือน ข้อสาม กรณีคนจีนใช้ Exit Entry Record สิบสอง เดือนย้อนหลัง กรณีคนต่างชาติเป็นพวกเอ่อเอกสารยืนยันถิ่นพำนักเช่น Residence Permit ข้อสี่ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ ข้อห้า หลักฐานที่พักในไทย ข้อหก หลักฐานการเงินไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หยวนสำหรับ Single Entry หรือว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวนสำหรับ Multiple Entry ค่ะ
อืมแล้วก็เอ่อมีพวก bank statement ย้อนหลังสามเดือนยังยังรับไหมคะ
ค่ะ ใช้เป็นเอ่อหลักฐานการเงินแสดงอันนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยนะคะแล้วถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ขอวีซ่าไปก่อนจะไปขอวีซ่า on arrival หรือว่าไปขอที่สนามบินได้ไหมคะ
ค่ะ สามารถขอได้ที่สนามบินนานาชาติในประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะพำนักได้ สิบห้า วันค่ะ
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลล่าสุดนะคะของการขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยค่ะ
一起去泰国旅游吧。
关注我们馆的微信公众号。